ถ้าคุณหลงรักโอโซนนะครับ คุณหลงรักออกซิเจน คุณหลงรักบรรยากาศสวยๆ nature ธรรมชาติ คุณหลงรักอาหารอร่อยเลิศรส และคุณหลงรักสุขภาพนะครับ คุณจะหลงรักร้านนี้ครับ ร้าน Oxyjaime ครับผม อย่าพลาดนะครับ ร้าน Oxyjaime นะครับ จะพบกับเจ้าของร้านสุดสวยนะครับ พี่ติ๋มนะครับผม
I don't know about you. I've been way too in my head. I don't wanna lose you.
ช่วง กินทั่วไทย สนับสนุนโดย
เชิญห้องผู้ปกครองดีครับ ทั้งหมดเลย ไปห้องผู้ปกครองให้หมดเลยครับ มาสายกันทุกคนเลยครับผมเชิญครับ
ชั้นมัธยมหนึ่ง สอง สาม
เอะใจสงสัยอยู่ข้อเดียวครับชื่อร้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
Oxyjaime แปลว่าอะไรครับ
ค่ะ
ออกซิเจนเนี่ย
ค่ะ
ครับ
คือ Oxyjaime เนี่ย
ครับ
เป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะ คือเขาใช้วิธีเล่นคำ แต่ว่าพื้นฐานเป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะ
อืม ครับ
ก็คือมาจากคำว่า
ครับ
เอ่อ J'aime หรือว่า เอ่อ Je aime นะคะแปลว่าฉันรักเป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะ
เจอมี่ อ๋อฉันรัก
แล้วก็ออกซิเจนก็คือฉันรักออกซิเจนนะคะ
ออกซิเจน
แล้วเราก็เล่นคำก็คือกลับเอาคำออกซิเจนเนี่ยมาไว้ข้างหน้านะคะ
อ๋อ ครับ
ก็เป็น Oxyjaime ก็คือฉันรักออกซิเจน
ครับ อ๋อ ฉันรัก
ฉันรักออกซิเจน
ออกซิเจน อ๋อก็คือ
ฉันรักออกซิเจนค่ะ
ถ้าถ้าเป็นคำธรรมดาเงี้ยก็หมายถึงว่าฉันรักอากาศที่มันสดชื่นโอโซนออกซิเจนนั่นเอง
อากาศดีค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่
อ๋อ เป็นการเล่นคำ
เล่นค่ะ
Arguing, babe, where is the Honesty, babe. We can do better. We can do better. Me and you. Let's just start over again, leaving our dust in the wind. We can do better. We can do better. Yeah. I'm sick of the arguing, babe. Where is the honesty, babe? We can do better. We can do better. Me and you. Oh yeah. Let's just start over again, leaving our dust in the wind. We can do better. We can do better. It was your fire that woke me up and left me shaking. It was those eyes that lit me up and made me crazy. I'm talking about times that we'll never get back. Oh my baby, I'm waiting, please just take my hand today. Yeah. I'm sick of the arguing, babe. Where is the honesty, babe? We can do better. We can do better. Me and you. Let's just start over again, leaving our dust in the wind. We can do better. We can, we can do better. Oh, yeah.
เหนื่อยเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานนะครับรถติดนะย่านนี้รถติดข้างนอกนะครับแต่ตรงนี้ไม่ติดนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เลี้ยวเข้ามาเลยเลี้ยวเข้ามานั่งแวะเข้ามาทานอาหารนะครับมีทั้งอาหารเบานะครับเบาๆแล้วก็อาหารที่แบบทานอิ่มเลยนะฮะ
แวะเข้ามาเลยค่ะ อืม ใช่ค่ะ อ่า
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นพิซซาขึ้นชื่อของเรามากเลย
พิซซ่า
พิซซา พิซซาเนี่ย
อันนี้ก็ขึ้นชื่อนะฮะตัวนี้ตัวนี้นี่ในโซเชียลนี่เห็น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
request กันเยอะมากเลย
ใช่ค่ะเนื่องจากเจ้าของร้านเป็นคนฝรั่งเศส
ครับ
เราก็
คนฝรั่งเศส
สั่ง เอ่อ
ครับ
ชีสอะนะคะ
อืม
มาจากฝรั่งเศส เพราะฉะนั้นจะได้ชีสโดยตรงเลยก็ได้ชีสที่อร่อยนะคะ
โดยตรงเลยนะโดยตรงเลยนะ คุณจะได้ชีสของจริงและ
ใช่ อร่อยมากแล้วก็ใช่ค่ะ
จากจากแหล่งเลย
แล้วก็ชีสนี่เราอย่างหนาชุ่มฉ่ำนะคะ
ว้าว
แล้วก็อันเนี้ยจะเป็นผักโขมที่ปลูกอยู่ในแปลงนะคะ
ครับ ผักโขม
อันเนี้ยจะเป็นเมนู
ที่ไปดูแล้ว
เอ่อ ที่ไม่มีเนื้อสัตว์เลยนะคะพวกมังสวิรัตินี่ก็ชอบทาน
ว้าว มัสวิรัติทานได้เลยนะ
ใช่ค่ะ จะเป็นผักโขม
อืม
แล้วก็เป็นพริกหวาน
อืม
นะคะ
เด็กก็ทานได้เนอะ
เด็กก็ทานได้ค่ะ
เด็กก็ทานได้เพราะอร่อยแล้วแป้งนี่นุ่ม
ค่ะ แป้งนุ่มค่ะ แป้งเราทำเองนะคะ
แป้งนุ่มแป้งทำเองนะฮะ
ค่ะ
นี่เชฟฝีมือมากเลยนะฮะ
เชฟฝีมือค่ะ ใช่ค่ะ <chuckles>
อืมครับ
แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่ายำดอกบัว
แล้วก็ ยำดอกบัวครับ
ค่ะ ก็เป็นอันหนึ่งที่ขึ้นชื่อของร้าน เพราะว่าร้านเราเนี่ยมีดอกบัวเยอะมากนะคะถ้าท่านเห็น
อืม อ๋อใช่ใช่ใช่
เป็น signature อีกอย่างหนึ่งก็คือบึงบัวนะคะ
ว้าว
ของที่นี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยทำอาหารด้วยการเก็บดอกบัวมาทำยำ
เก็บดอกบัวมาทำ
ใช่ค่ะ <chuckles> ต้องทานนะคะ
อืม ไม่เคยได้ยินเลยไม่ไม่ไม่เคยเห็นเมนูนี้เลยนะฮะเมนูเด็ดเลยนะครับถ้าคุณอยากทานอาหารอร่อยอร่อยที่เป็นออร์แกนิกแล้วก็แปลกที่อื่นไม่มีนะครับที่นี่นะครับ
ต้องทานค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
Me and you. Let's just start over again, leaving our dust in the wind. We can do better. We can do better.
Yeah, I'm sick of the arguing, babe. Where is the honesty, babe? We can do better. We can do better, me and you. Oh yeah. Let's just start over again, leaving our dust in the wind. We can do better. We can do better. It was your fire that woke me up and left me shaking. It was those eyes that lit me up and made me crazy. I'm talking about times that we'll never get back. Oh my baby, I'm waiting, please just take my hand today. Yeah. I'm sick of the arguing, babe. Where is the honesty, babe? We can do better. We can do better. Me and you. Let's just start over again, leaving our dust in the wind. We can do better. We can, we can do better. Oh, yeah.